เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนใจในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรทุกท่านนะครับ ช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งเน้นย้ำเสมอนะครับครูโด่งไม่ได้เป็นช่องที่เก่งกาจอะไรมากมาย ทุกวันนี้ก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดสิ่งไหนที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสอบถามมาครูโด่งตอบไม่ได้ หลายครั้งครูโด่งก็นำข้อมูลนั้นๆเข้าไปสอบถามในกลุ่มนักสะสมนะครับ ซึ่ง มี เขาเรียกว่าอาจารย์ใหญ่ระดับประเทศอยู่ในกลุ่มนะครับ บางท่านก็เข้ามาช่วยตอบนะครับ ก็เป็นความรู้ครูโด่งก็นำข้อมูลเหล่านั้นเข้ามาพูดมาคุย อีกในหนึ่งครูโด่งมีการประกาศรับซื้อเหรียญกระสาบด้วยนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึง เหรียญอีกหนึ่งเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ แล้วก็จะใช้คำว่าประกาศรับซื้อก็ได้นะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญห้าบาท โดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับจำนวนการผลิตเนี่ย มากถึง สองร้อยสิบ ล้านเหรียญถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับเหรียญนี้ ครูโด่งเคยประกาศรับซื้อไปอยู่หนึ่งหนนะครับสำหรับเหรียญนี้ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มา ตอนนี้ก็ได้มาแล้วก็คือเหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งนี่แหละ แต่ เราก็ยังตามหาอยู่นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูเอาแบบไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยเหรียญที่ครูโด่งตามหานะครับลองดูนะ นี่นะครับจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู เห็นไหมครับนี่คือเหรียญพระเศียรขวาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับเก้าสิบองศานะครับเก้าสิบองศานี่จับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดูนะครับเก้าสิบองศาอย่างนี้เหรียญพระเศียรขวาง ใครมีเหรียญแบบนี้ครูโด่งก็รับซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปีไหนพศไหนครูโด่งก็รับซื้ออยู่นะครับ แต่ว่าราคาก็ลดหลั่นลงมาแล้วแต่สภาพนะครับ อย่างนี้ก็มีเหรียญอาจจะมีสนิมบ้างอะไรบ้างก็ราคาถูกลงมานะครับ สี่ร้อยบาท ห้าร้อยบาทนะครับ แต่มีเหรียญที่ครูโด่งเห็นในกลุ่มนักสะสมนะครับ ซึ่งเป็น เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เป็นพระเศียรตรง ครูโด่งเน้นย้ำนะครับ พระเศียรตรงก็คือด้านหัวด้านก้อยหันไปทิศทางเดียวกัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีออกมานะครับ ถ้าเกิดเป็นเหรียญสวยๆ สามพัน บาทครูโด่งสู้นะครับ สำหรับเหรียญนี้อย่างที่บอกนะครับ จำนวนการผลิตเยอะ โอกาสคลาดเคลื่อนหรือว่าผิดพลาดก็เยอะตามไปด้วย นี่ครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ อีกหนึ่งเหรียญที่ครูโด่ง ใช้คำว่าตามหาก็ได้ ใครมีทุกพศก็ได้ แต่ว่าปี ห้าสี่ เนี่ย ครูโด่งเห็นมีอยู่นะครับ ปี ห้าสี่ ถ้าเกิดใครมีเหรียญเก็บเอาไว้เยอะจับเหรียญแบบนี้นะครับ แล้วหมุนดู โชคดีอาจจะเป็นของเราจาก ห้า บาท จะขึ้นเป็น สามพัน บาท ดูเพียงแค่จุดเดียวเท่านั้นเอง นี่ครับผมยืนยันนะครับ เรารับซื้อจริงแน่นอน คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.